ถ้าคุณคิดว่าเคยเห็นสถานที่แปลกที่สุดในโลกแล้วขอให้ลองพิจารณาใหม่ เพราะที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่ร้อนที่สุดแห้งแล้งที่สุดและสุดขั้วที่สุดของโลก และแน่นอนว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ไม่ต้อนรับมนุษย์อย่างแท้จริง เพราะนี่คือ แอ่งดานากิล แอ่งน้ำกรดกำมะถันที่กำลังเดือดพล่านเหมือนหลุดออกมาจากนรก แอ่งดานากิลตั้งอยู่ในประเทศเอธิโอเปีย และอยู่พื้นที่รอยแยกของเปลือกโลก ซึ่งมีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความร้อนใต้พิภพอย่างมหาศาล และสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำพุกรดกำมะถันที่กำลังเดือดปุดๆ พร้อมควันที่พวยพุ่งๆออกมาจากพื้นดินอย่างไม่หยุดหย่อน อุณหภูมิโดยเฉลี่ยที่นี่สูงถึง 35-50 องศาเซลเซียส และบางวันอาจแตะ 55 องศาเซลเซียสได้เลยทีเดียว ถ้ามองจากภาพถ่ายคุณอาจคิดว่านี่เป็นฉากในภาพยนตร์ไซไฟ เพราะพื้นดินที่นี่มีสีสันสุดแปลกตาเหลืองส้มเขียวและแดง ซึ่งเกิดจากแร่ธาตุต่างๆ เช่นกำมะถันเหล็กและเกลือโพแทสเซียม แต่ขอบอกไว้ก่อนว่านี่ไม่ใช่ภาพวาดสวยๆ ที่คุณจะเดินไปแตะเล่นได้ง่ายๆ เพราะนอกจากอุณหภูมิที่สูงแล้วพื้นดินยังเปราะบางมาก บางจุดเป็นเพียงเปลือกบางๆ ที่ปิดกั้นแอ่งกรดกำมะถันด้านล่าง ถ้าเผลอเดินผิดทางคุณอาจจะกลายเป็นของทอดกรอบภายในไม่กี่นาที แถมพื้นที่นี้ยังมีก๊าซพิษเช่นไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่มีกลิ่นไข่เน่าเป็นเอกลักษณ์ ถ้าสูดเข้าไปมากๆ อาจทำให้วิงเวียนหมดสติและถึงขั้นตุยได้เลย นักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจที่มาที่นี่ต้องสวมหน้ากากกันแก๊สพิษตลอดเวลา ไม่งั้นอาจได้ไปทัวร์ยมโลกก่อนกำหนด ถ้าคุณเป็นสายลุยตัวจริงเสียงจริง และอยากสัมผัสสถานที่ที่เรียกได้ว่าเหมือนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น คุณสามารถไปเที่ยวได้ แต่ขอเตือนว่าอย่าเดินมั่วอย่าแตะของแปลก และอย่าสูดลมหายใจลึกๆ แล้วคุณอาจจะรอดกลับมาเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังได้